เราจะมาพูดคุยในเรื่องของทิศทางการบริหารประเทศของรัฐบาลใหม่กันนะคะว่า เอ๊ะตอนนี้เนี่ยต่อไปจะมีทิศทางอย่างไรนะคะ แล้วก็
ค่ะ
มีความแตกต่างจากรัฐบาลเดิมหรือไม่อย่างไรนะ เราก็มาดูในนโยบายสำคัญต่างๆที่น่าติดตามค่ะ วันนี้นะคะทางรายการได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมชาย
ค่ะ
ภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะตอนนี้ก็เป็นที่ชัดเจนนะว่าประเทศของเรามีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เนี่ยมุมมองของอาจารย์ค่ะต่อทิศทางในเรื่องของการบริหารประเทศของรัฐบาลใหม่อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
สิ่งแรกที่ต้องทำคือรีบกระตุ้นตัวเศรษฐกิจนะครับก็คือว่าเศรษฐกิจตอนนี้โตช้านะครับช้ากว่าที่มีการคาดการไว้นะครับแล้วก็โตช้าที่สุดในอาเซียน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออย่างนี้ในไตรมาสสองเนี่ยนะครับขยายตัวแค่ หนึ่งจุดแปด ซึ่งเดิมเลยนักเศรษฐศาสตร์จำนวนเยอะเลยนะครับไม่ว่าทางการหรือไม่เป็นทางการเนี่ยก็มีการวิเคราะห์ว่าน่าจะขยายตัวได้
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ กว่าเพราะฉะนั้นถ้ารวมกับในไตรมาสแรกเนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ยขยายตัวแค่ สองจุดสอง ซึ่งปีนี้มีการคาดว่าน่าจะไปถึง สามจุดห้า หรือ สามจุดแปด
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องอธิบายส่วนหนึ่งก็คงมาจากเรื่องของต่างประเทศโดยเฉพาะเศรษฐกิจที่กำลังมีปัญหาในประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศที่มีความสำคัญกับเราในแง่ของส่งออกแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
ส่งผลกระทบกับทั่วโลกในระดับหนึ่งด้วยกับอีกส่วนที่สองก็คือเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลที่ยังเรียกว่าเพิ่งจะมาได้มาเพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่ที่เข้ามาเนี่ยหนีไม่พ้นครับต้องรีบกระตุ้นที่รีบกระตุ้นเนี่ยหมายความว่าไงก็หมายความว่าไอ้งบประมาณที่กำลังใช้อยู่เนี่ยมันยังพูดง่ายยังมีการเบิกจ่ายยังไม่หมดเพราะฉะนั้นการกระตุ้นในที่นี้ก็คือเรื่องเบิกจ่ายโดยเฉพาะงบลงทุนและงบอย่างเช่นทางด้านรัฐวิสาหกิจกับทางด้านบริษัทมหาชนซึ่งยังยังสามารถที่จะเรียกว่าเร่งเบิกจ่ายได้นะฮะใน
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณสักหนึ่งแสนห้าหมื่นล้านอันที่สองก็คือเร่งในเรื่องของอะไรครับเร่งในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยร่วมกับเอกชนในการกระตุ้นนั้นนี้ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวทางต่างประเทศแล้วก็ในประเทศซึ่งถ้าหากว่ามีการทำได้อย่างเรียกว่าร่วมกันดีอันนี้ก็เป็นส่วนช่วยการกระตุ้นอันหนึ่งก็คือส่งออกซึ่งไตรมาสแรกเนี่ยไตรมาสที่สองเนี่ยส่งออกติดลบ
ค่ะ
ประมาณ ห้าจุดหก ซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าถ้าทำงานหนักร่วมกันนะฮะหาตลาดใหม่นะครับตลาดละตินอเมริกาแอฟริกาทางด้านของทางด้านตะวันออกกลางหรือทางเอเชียกลางต่างเหล่านี้บวกกับตลาดเก่าแต่ถ้าเจาะกลุ่มเป้าหมายให้ดีก็เป็นตัวช่วยครับเพราะฉะนั้นนี่ผมคิดว่าเป็นอันแรกอัน
ค่ะ
ค่ะ
ที่สองก็คือว่าพอเศรษฐกิจขยายตัวช้าเนี่ย นะครับเราจะเห็นว่าคนก็เดือดร้อน หนี้ครัวเรือนก็นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สิบห้า ล้านล้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางด้านของความตกลงการ คนจนก็มีกันเยอะแยะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องกระทำก็คือว่าช่วยเหลือ นะครับช่วยเหลือในแง่บรรเทาทุกข์ ด้านหนึ่งก็คือช่วยเหลือทางด้านพลังงาน
ค่ะ
เรื่องของการเขาเรียกว่าให้สวัสดิการในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นลักษณะกระจายทั่วคนไปหมดนะฮะต้องหมายความว่าเลือกเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่เดือดร้อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งแรกที่ต้องทำอันที่สาม ก็คือรีบเรื่องของ งบประมาณเพราะงบประมาณใหม่จริงๆควรจะเริ่มใช้ในมกราพอเป็นรัฐบาลเข้ามาใหม่ฮะคงไอ้รัฐบาลที่ทำงบประมาณเก่าคงต้องมีการปรับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนอันนี้ก็ต้องรีบเพราะว่าอย่างน้อยที่ขนาดรีบๆเนี่ยกว่าจะเริ่มใช้ได้เนี่ยไปถึงไตรมาสหนึ่งของปีหน้านะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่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 จะต้องรีบทำแล้วก็ถือโอกาสในการที่จะรีบรีบกระตุ้นเพราะว่ามัน
ค่ะ
ช้าไปประมาณหนึ่งไตรมาสแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องของระยะสั้นที่รัฐบาลจะต้องทำครับ
ค่ะ เอ๊ะท่านอาจารย์คะ แบบนี้แล้วเนี่ยการบริหารประเทศของรัฐบาลใหม่รัฐบาลเดิมเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ความจริงนะมันก็มีความแตกต่างก็ไม่มีความแตกต่าง
ค่ะ
คือพูดง่ายจริงๆแล้วในเรื่องทั่วไปเนี่ยความแตกต่างน้อยมาก ก็คือว่าที่ว่าน้อยมากแต่ว่าเนื้อหาจะมีความแตกต่างกันแล้วแต่บริบทที่ว่าน้อยมากเพราะว่ารัฐบาลเก่ากับรัฐบาลใหม่นะครับสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดว่า แนวนโยบายที่รัฐบาลใหม่อ่ะมันไม่มีลักษณะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างเลย
ค่ะ
ค่ะ
นโยบายที่คล้ายๆออกมาในลักษณะที่จะเรียกว่าเอาใจประชาชนมีการกระตุ้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกับรัฐบาลที่กำลังทำอยู่เลยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีความแตกต่าง ในในบางเรื่องนะครับอาจจะเป็นเรื่องของบางเรื่องในเรื่องของเทคนิคก็แล้วกัน
ค่ะ
เช่นบอกว่าจะมีหนึ่งหมื่นอะไรครับ wallet
อ่าเงินดิจิตอล
อะไรเทคนิคจริงๆเนื้อหามันก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าเพียงแต่ว่าให้มันทันสมัยนิดนึงเป็นดิจิทัล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองที่มีความไม่มีความแตกต่างแต่ก็มีความแตกต่างในแง่ของตัวตัวอะไรตัวจำนวนเช่นอะไรหกร้อยบาทแรงงานขั้นต่ำ
ค่ะ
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 ครับและอันที่สองก็คืออะไรสองหมื่นห้า
ปริญญาตรี
ก็ เอ่ออันที่สามที่อาจจะมีความแตกต่างแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เราจะทำได้ขนาดไหนเอ่อรถเมล์ไอ้รถตลอดทาง
ค่ะ
เท่าไหร่ยี่สิบบาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กับร้านที่สี่ก็เรื่องเกณฑ์ทหารเอออันนี้อาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง
ค่ะ
นะครับเรื่องของของของเอ่อจะเป็นแบบเขาเรียกว่าไม่ใช่บังคับแต่ว่าหมายถึงตรงนี้อาจจะมีความแตกต่างบ้างนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่เรื่องของอะไรครับเรื่องของเอเอเอช่วยเหลือทางด้าน เกษตรกร
อ่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของนะฮะ ทางด้านของ ช่วยเหลือราคานะครับช่วยเหลือเรื่องของ ทางด้านอะไรฮะปลดหนี้
ค่ะ
ค ค่ะ
กรอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งอันนี้จริงๆมันก็มีอยู่ใน ของรัฐบาลเก่าของรัฐบาลเก่าเราจะหมายถึงอะไรครับเ, เรื่องของ ราคาพืชผล นะครับมันก็คล้ายๆกันเป็นลักษณะไม่ใช่ปรับโครงสร้างนะเป็นลักษณะช่วยเหลือทางทางด้านพวกนี้กับอีกอันนึงซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างกับรัฐบาลเก่านะครับแต่ว่าอันนี้มีการพูดออกมาชัดบอกว่าจะช่วยเหลืออะไรครับพัฒนาทางด้านเอสเรื่องของดิจิทัล
ค่ะ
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 ครับแต่เราสังเกตดูนะฮะของรัฐบาลเก่าก็มีอยู่ในส่วนไหนครับเขาเรียกว่า Thailand สี่จุดศูนย์ ใน Thailand สี่จุดศูนย์
อืม ค่ะ
ก็มีการพูดถึงคลัสเตอร์ตัวหนึ่งคลัสเตอร์ตัวหนึ่งนะฮะก็คืออยู่ที่ดิจิทัลด้วย นะครับแล้วก็มีการพูดเรื่องของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งอันนี้ก็ พูดง่ายถ้าดูภาพรวมแล้วมันดูแล้วไม่ก็มีความแตกต่างอะไรเท่าไหร่เลยครับเพียงแต่ว่ามันมีความแตกต่างในแง่ตัวเลขให้มันตื่นเต้นขึ้นมาหกร้อยบาท
ค่ะ
หมื่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าในด้านของเชิงโครงสร้างแนวนโยบายในการปรับปรุงโครงสร้างต่างๆเหล่านี้มันก็ยังมีนะแต่ก็ยังไม่เคยเด่นชัดอย่างเช่นที่ยังมีการพัฒนาใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาพัฒนา เอส เอ็ม อี ต่างๆเหล่านี้นะครับในกรณีนี้ก็เป็นเรื่องการปรับโครงสร้างแต่ก็ยังไม่เคยเด่นชัดว่าเอ๊ะจะทำยังไงแง่รูปธรรม
ค่ะ
โอเคครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมซึ่งอันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าพรรคการเมืองในเมืองไทยไม่เหมือนเมืองนอกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นอกเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเยอะเพราะว่ามันเป็นพรรคอุดมการณ์เป็นพรรคนโยบายซ้ายขวาของเราเนี่ยมันเป็นพรรคการเมืองที่เรียกว่าไม่ของเรียกว่ายังไม่ได้จริงจังนะเพราะพรรคการเมืองเนี่ยจะแตกต่างกับกลุ่มผลประโยชน์ในแง่วิชาการว่ากลุ่มผลประโยชน์นั้นนะครับรวมกันด้วยผลประโยชน์แต่ว่าไม่ได้ขึ้นมาการเมืองโดยตรง
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นพรรคการเมืองหมายถึงพรรคที่รวบรวมด้วยเอาอุดมการณ์นโยบายร่วมกันนะครับและขึ้นมาโดยการเมืองโดยตรงของเราจะเป็นกลุ่มผลประโยชน์ที่ขึ้นมาก่อนการเมืองโดยตรงแล้วก็แปลงมาเป็นพรรคการเมืองเพราะฉะนั้นความแตกต่างอันนี้มันถึงบอกว่าการรวมพรรคนี่ง่ายมากคุณสังเกตดูรวมปั๊บเดียวก็เสร็จเลยแต่ที่
ค่ะ
ค่ะ
นอกนะไอ้รวมสิบเอ็ดพรรคเนี่ยคุณใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับ
ค่ะ
เยอรมันเนี่ยรวมแค่สามพรรคเท่านั้นเองอะหลายหลายเดือนเลย
โอ้โฮ ค่ะ
พอนั้นฝรั่งเศสเนี่ยมีการรวมเมื่อประมาณหนึ่งเก้าแปดศูนย์รวมสองพรรคเนี่ยคุยกันเป็นปีเลยครับคุณ
โอ้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่อธิบายความแตกต่างในเชิงโครงสร้างของบริบททางการเมืองของเรากับของต่างประเทศจะต่างกันตรงนี้แต่ก็ข้อดีง่ายๆเลยมันก็ เปลี่ยนแปลงได้ปั๊บเดียวตกลงกันได้เลยสิบเอ็ดพรรคว่าจะเก้าอี้กันยังไงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็ก็ถือว่าเป็นข้อดีของไทยของไทยกันแล้วกันครับ
ค่ะ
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 อาจารย์คะและอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็จับตามองอยู่ในเรื่องของนโยบายค่ะ มีนโยบายไหนที่สำคัญที่เราจะต้องน่าติดตามดูกันคะ
เอ่อนโยบายที่น่าสำคัญมันไม่เคยโผล่ครับ แต่ในนโยบายที่ที่ต้องรีบทำก็คือสิ่งที่ผมบอก ในกรณีนี้คือเร่งเรื่องของไอ้ไอ้ไอ้ตรงนั้น แต่นโยบายที่สำคัญแล้วเราไม่ได้บอกและที่ควรจะทำก็คืออันแรกเลยเป็นนโยบายในการปรับปรุงโครงสร้างการแข่งขัน
ค่ะ
เราเสียเปรียบมากเลยในตอนนี้เราอันดับโลกที่สุดในอาเซียนอัตราการเติบโตสิบกว่าปีเนี่ยสามเฉลี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ของอาเซียนนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงปีนี้อาเซียนขยายตัว สี่จุดห้า เนี่ยเราได้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เต็มเกินแล้วครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรครับความสามารถในการแข่งขันเราเนี่ยตกต่ำมาเป็นสิบ สิบปีแล้วครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากระบบการศึกษาที่เรายังพูดง่ายมีแต่จำนวนแต่ล้าหลังในแง่คุณภาพไม่เก่งวิทยาศาสตร์ไม่เก่งคำนวณนวัตกรรมการจับประเด็นก็ไม่เก่งนะครับไม่ได้สอนให้รักการอ่านหนังสือชอบแต่มาฟังไลน์นะฟังแต่ไลน์ไลน์ไลน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สวัสดี Good morning Good afternoon อะไรเงี้ยเยอะแยะ
สวัสดีเช้าวันจันทร์ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
แล้วอันที่สองนะครับก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์กับคำนวณเราไม่เก่งซึ่งอันนี้ก็วัดจากพวกเด็กที่จบเรียนมัธยมเนี่ยของเราอันดับเจ็ดสิบกว่าเนี่ยเวียดนามไปก็ไปหนึ่งในสิบหนึ่งในยี่สิบแล้ว
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ส่วนสำคัญอันที่สองนะครับก็คือว่าไอ้ที่เราเสียเปรียบเพราะว่าโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัลสามสิบปีที่แล้วเนี่ยเข้าสู่ดิจิทัลตอนนี้เข้าไปสู่ยุคของ เอ ไอ ยุคควอนตัมคอมพิวเตอร์
ค่ะ
จะทำให้เราทิ้งห่างอันนี้เป็นอันที่สองที่อธิบายว่าเราจะนะเผชิญกับการแก้ไขปัญหาไม่ใช่ของง่ายเลยเพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวนี้มันทุกอย่างเพราะดิจิทัลทำให้คนตกงาน
ค่ะ
อืม
ดิจิทัลทำให้คนเนี่ยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนกันเยอะแยะของเราเนี่ยมันปรับไม่ทันที่ตรงนี้โอเคนะครับเพราะ
ค่ะ ค่ะ
นี้เป็นอันเป็นเรื่องของการศึกษากับเทคโนโลยีกับอันที่สามนะครับก็คือว่าเรานะจริงๆเรามีจุดแข็งนะเรื่องของท่องเที่ยว
ค่ะ
อาหารเรื่องของเกษตรนี่เราเยี่ยมมาก
ค่ะ
แต่มันน่าเสียดายเนี่ยนะครับที่เอกชนทำกันได้เยอะเยอะมหาวิทยาลัยเกษตรที่กระทรวงช่วยแต่เยอะแต่ว่ามันจริงๆทำได้เยอะแยะมากเลย นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำได้เต็มที่งานนี้อันนี้ผมคิดว่ารัฐบาลเราทำได้นะครับก็อยู่อันนี้ก็โอเคนะครับแต่อันต่อไปที่สำคัญก็คือว่าเรามีประเด็นปัญหาเรื่องของอะไรครับเรื่องของความแตกต่างรวยกับจนซึ่งอันนี้จะมีประเด็นปัญหาว่าพอเศรษฐกิจขยายตัวนะครับปรากฏว่าขยายตัวนะไปกระจุกตัวอยู่กับกลุ่มที่รวยนะครับนะฮะพูดง่ายในกรณีห้า
ค่ะ
ค่ะ
สามารถคุม จี ดี พี ได้ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นในความหมายอันนี้ก็หมายความว่าไอ้ตรงเนี้ยกำลังอยู่ในช่วงที่เริ่มที่จะเข้าสู่ภาวะที่ต้องคำนึงถึงแล้วเพราะว่าตอนนี้หนี้สาธารณะไอ้หนี้ครัวเรือนเนี่ยขึ้นมาที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สิบห้า ล้านล้านแต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันสะสมกันมานานและส่วนหนึ่งนะฮะมันเราแก้แก้ด้วยวิธีไหนบรรเทาทุกข์ ลดเรื่องของดอกเบี้ยลดต่างๆแต่ตัวนี้ไม่ได้ทำให้เขารอดที่จะรอดจริงๆนะฮะมีการทำแต่ไม่ได้ทำเป็นรูปธรรมแล้วออกมาชัดเฮ้ยเราจะช่วยพวกนี้ในด้านของนวัตกรรมช่วย เอส เอ็ม อี แต่พูดเป็นเป็นทำนองนั้นเอาเข้าจริงๆไม่สามารถเป็นรูปธรรมได้
ค่ะ
อันนี้ถ้าเรามีการทำอย่างเป็นรูปธรรมและเป็นรูปธรรมในลักษณะที่เป็นไปได้นะฮะในกรณีจะช่วยฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเพราะว่าช่องว่างอันนี้ถ้าหากเราไม่ได้แก้ มันกำลังจะกลายพันธุ์จากปัญหาสังคมนะฮะมาปัญหาเศรษฐกิจจะกลายพันธุ์เป็นปัญหาทางการเมืองได้เลยเราจะดูได้ชัดว่าทำไม พรรคสองพรรคเนี่ยที่บอกว่าต้องการการเปลี่ยนแปลงโอ้โหได้ออกมาในคะแนนเสียง ขึ้นมานะสองพรรคนะเกือบจะสามร้อยเสียง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอธิบายว่าประชาชนกำลังมีความต้องการเฮ้ย ต้องการการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นภารกิจที่ที่ที่สำคัญมากในเรื่องที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมนะครับไอ้ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเรื่องของอะไรครับแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นก็โอเคแต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะมันไม่ได้หมายความว่าประเทศเนี่ยมันจะเจริญไม่ใช่เลยครับคุณดูเราแก้ไขรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์โอ้โหตื่นเต้นป๊าบเดียวนะครับปรากฏว่ารัฐธรรมนูญไม่ตรงกับ
ค่ะ
บริบทปั๊บเดียวก็มีเรื่องของกับปัญหาความแตกแยกนะทำให้เกิด ยิ่งจะทำให้มีประเด็นปัญหาเพราะปัญหาจริงๆเรื่องนี้นะฮะจริงๆอยู่ขึ้นกับว่าหนึ่งนะฮะร่างรัฐธรรมนูญแต่ไม่ใช่รัฐธรรมนูญโอ้โหสวยหรูแบบในต่างประเทศแต่ต้องเข้ากับบริบทไทยที่ผ่านมายังไม่สามารถบรรลุได้ก็สร้างปัญหาแต่ตัวที่สำคัญที่สุดนะฮะคือปัญหาที่พูดง่ายปัญหาเรื่องของตัวเศรษฐกิจ นะครับซึ่งในแง่รัฐธรรมนูญมันก็เป็นองค์ประกอบย่อยแต่จริงๆแล้วนะครับในแง่การเมืองนะฮะเราจะเห็นได้ชัดว่าเราไม่ใช่เป็นประเทศคอมมิวนิสต์ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับทางด้านของ
ค่ะ
ประชาชนกับทางด้านเอกชนจนกระทั่งผมยกตัวอย่างในยุโรปยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมเลยสเปนหรือเบลเยียมมีการพูดกันด้วยซ้ำนะรัฐบาลกว่าจะตั้งได้เบลเยียมเนี่ยหกร้อยห้าสิบวันสเปนนี่สามครั้งนะครับสองครั้งครับประมาณ
ค่ะ
เกือบจะเรียกว่าหกเดือนนะครับก็มีประชาชนพูดว่าเฮ้ยมีรัฐบาลหรือเปล่าวะเนี่ยเขาใช่เขาไม่ได้สนเพราะว่าการส่งออกการอะไรต่างมันมันขึ้นอยู่กับประชาชนเพราะประชาชนถ้าร่วมกันพัฒนามันไปได้ในตัวมันเองรัฐบาลทำหน้าที่นะครับเป็นเพียงตัวช่วยเขาเรียกว่าอะไรช่วยกระตุ้นช่วยที่จะในทางอ้อมคุณลองคิดดูสิครับ
อืม
จี ดี พี ของเราเนี่ยสิบประมาณสิบแปด สิบเก้าล้านล้าน
ค่ะ
งบประมาณของเราเนี่ยสามล้านล้าน มันกี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เพียงน้อยมากเลยเพราะหัวใจสำคัญก็คือว่ารัฐบาลนะครับทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นแต่ว่าตัวที่จะนั่นจริงๆก็คือในแง่ของประชาชน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายว่าสิ่งที่รัฐบาลทำหน้าที่กระตุ้นเช่นปรับปรุงเรื่องระบบการศึกษาช่วยกลไกทางด้านนี้ทำได้น้อยมากมันก็เลยทำให้ความสามารถในการแข่งขันเราเนี่ยมันลดลงไปโดยเฉพาะเข้าสู่ยุคที่ต้องใช้เทคโนโลยีดิจิทัลกับทางด้าน เอ ไอ มีปัญหาตอนเกษตรมาอุตสาหกรรมเนี่ยง่ายมาก
ค่ะ
ปรับปรุงได้ครับแต่อุตสาหกรรมมาตรงนี้แม้กระทั่งญี่ปุ่นลองสังเกตดูเลยสามสิบปีหน้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์พอสู่ยุคดิจิทัลเศรษฐกิจแหงกไปเลยมันไม่ใช่ของง่ายในกรณีนี้เห็นไหมครับแต่ประเทศที่เก่งนะฮะสิงคโปร์ไต้ ไต้หวันเกาหลีเนี่ยไปได้ดีพอสมควรอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าไอ้ประเทศที่มันเขาปรับตัวได้ดีนะครับในกรณีนี้ก็หมายความว่ามันช่วยช่วยทำให้เศรษฐกิจขยายตัวเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือว่ารัฐบาลที่ทำได้ขนาดนี้ปลุกเรื่องของการการขยายตัวในระยะสั้นอันนี้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
ของเราจะทำได้ดีแต่ตัวที่จะ ต้องทำ แต่ว่ายังไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันกับการแก้ไขปัญหาเรื่องของความแตกต่างรวยกับจนซึ่งอันนี้เป็นปัญหาแต่สิ่งที่กลัวว่าอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีไปกระตุ้นนานเข้าแต่ว่าไม่เสริมสร้างขีดความสามารถจะเพิ่มปัญหาได้ในอนาคตเรื่องเสถียรภาพทางการคลังครับ
ค่ะ อย่างนี้แล้วค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วย เอ่อ ฉายภาพให้เห็นหน่อยนะคะ ว่าในมุมมองของอาจารย์แล้วเนี่ย ปัญหาและอุปสรรคของรัฐบาลใหม่เนี่ยนะคะ จะมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ปัญหาอุปสรรคอันนี้ต้องยอมรับว่าหนึ่งโลกกำลังเปลี่ยนแปลงมากรัฐบาลใหม่ก็เห็นใจเขาฮะ โลกมีการท้าทายคุณดูจีนเนี่ยตอนนี้แหงกเลยครับ
ค่ะ
จบการเปลี่ยนแปลงจริงๆส่วนหนึ่งก็เป็นการสร้างปัญหาตัวเองขึ้นมาได้ด้วย
ค่ะ
อืม
ทำให้เกิดอะไรครับต้องการความยิ่งใหญ่ก็เกิดนำไปสู่ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์กับอันที่สองจีนก็เจอปัญหาเหมือนเราแต่ว่าจีนเนี่ยนะฮะของของจีนในขนาดเก่งๆยังเจอปัญหาโลกกำลังเข้าสู่ยุคของอะไรครับยุคที่จะต้องพัฒนาเทคโนโลยีจีนก็เก่งแต่เป็นเทคโนโลยีที่ไปก๊อปปี้เขาแต่ว่าเรียกว่าต่อยอดได้ดีแต่พอตอนนี้คนอย่างอเมริกายุโรปให้คุณก๊อปปี้ผมแล้วเอามาใช้ทางทหารตอนนี้เขาก็เลยแบนเพราะแบนปั๊บเนี่ยจีนมีปัญหาเพราะว่าเทคโนโลยีที่จีนทำได้เป็นเทคโนโลยีระดับกลางระดับบนสุดเนี่ยจีนยังไปไม่ถึงยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมเลยเรื่องของดิจิทัลดิจิทัลเนี่ยระดับระดับกลางเนี่ยจีนทำได้ผมยกอย่างเรื่องเซมิคอนดักเตอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่จีนทำได้ก็คือขนาดนะฮะ เขาเรียก legacy legacy นี่จริงๆแปลว่าอะไรครับสมบัติแต่ความหมายนี้หมายถึงเรื่องของดิจิทัลพวกไอตัวตัวชิปนะฮะในขนาดกลางๆหมายความว่ามีขนาดเล็กนะฮะแต่เล็กแบบยาวหน่อยคือยี่สิบแปดนาโนมิเตอร์
ค่ะ
ซึ่งทำได้แต่ว่าที่จีนทำไม่ได้และจีนเองกำลังพยายามจะทำคือนาโนมิเตอร์ประเภทสอง สองนาโนมิเตอร์ซึ่งมันเล็กเหลือเกินนะเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆว่าจีนตอนนี้กำลังถูกกดดันนะฮะเพราะว่าทางอเมริกายุโรปไม่ได้ให้ที่ขนาดว่าจีนเก่งๆนะฮะเพราะฉะนั้นนี้ก็บอกได้ว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคการเปลี่ยนแปลงซึ่งอันนี้เรายิ่งถูกทิ้งขึ้นมาได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าเราปรับไม่ทันเพราะฉะนั้นเรื่องระบบการศึกษาเรื่องเทคโนโลยีพวกนี้เป็นปัญหาที่ทำให้เราเนี่ยมีประเด็นปัญหาแต่ว่ามันมันยังมีบางอย่างที่พูดกันตามตรงแล้วนะครับว่าที่เราจะช่วยได้อีกอันหนึ่งแต่ว่าทำได้เต็มที่อันนี้เราพอช่วยได้เลย
ค่ะ
เกษตรอุตสาหกรรมเรื่องอาหารเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนที่เราผมยังมีความหวังอยู่ว่ารัฐบาลเนี่ยซึ่งกำลังปัญหาถ้ามีการเร่งตรงนี้ในสี่ตัวนี้ทำให้ครบวงจรแต่ต้องเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยด้วยช่วยทางด้านเนี่ยจะช่วยประเทศได้ในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ก็ก็ฝากคุยที่ตรงนี้แต่ว่าในด้านเทคโนโลยีเนี่ยเราทำให้มันกลางๆสูงๆไม่ได้แต่สามารถที่จะนำมาเทคโนโลยีเราเนี่ยมาใช้ที่เขาเรียกว่าเป็นทุติยภูมินะครับปฐมภูมิเนี่ยยากมากสร้างโอ้โหสินค้าตัวใหม่ไอ้นู่นแต่พอทำได้นิดหน่อยนะครับแต่ตัวทุติยภูมิเนี่ยฮะเป็นเรื่องที่เราพอทำได้เอาเทคโนโลยีเราเนี่ยมาปรับโครงสร้างการแข่งขันของ S เอส เอ็ม อี มาปรับโครงสร้างของอะไรครับของของของธุรกิจยกตัวอย่างง่ายๆคุณเอาไอ้ตัวก็ generative เอ ไอ นะครับแล้วก็มาทำทางด้านของอาหารนะครับแล้วบอกขอ ให้ให้ เอ ไอ ทำอาหารอร่อย
ค่ะ
ผสมกันระหว่างภาษาอะไรครับอาหารญี่ปุ่นกับไทย
ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะออกมาเป็นสูตรออกมาเยอะแยะมากซึ่ง
อืม
จะเป็นเครื่องมือที่เราสามารถไปพัฒนาพูดง่ายเรื่องอนาคตเขาบอกว่ากุ๊กเนี่ยนะครับแทบจะไม่ต้องทำงานแล้ว เอ ไอ จะทำงานหน้าที่กุ๊กได้ดีกว่าด้วยซึ่งอันนี้ถ้าเรามีเทคโนโลยีพวกนี้มาช่วยมันจะช่วยเกษตรช่วยอะไรขึ้นมาได้อันนี้ก็เป็นความหวังที่ผมคิดว่าตัวรัฐบาลคงจะมองเห็นและเอามาช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ